หลังจากที่พี่สาวลีฮาวาเมยตัวเธอก็พาพระเอกมุ่งเดินทางเข้าไปถึงยังตัวเมืองนะครับก็พาพระเอกซื้อของยังสถานที่ต่างๆนะครับแต่ก็จะเป็นการลงโทษพระเอกไปในตัวนะฮะโดยเป็นการให้พระเอกถือของหนักๆนั่นเองแต่ทว่าในระหว่างทางเองพระเอกก็ได้มาเจอกับรูปปั้นเทพเจ้าต่างๆที่ผู้คนกราบไหว้สักการะบูชาพระเอกก็นึกพิเรนขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เมื่อเขาไปกราบไหว้พระพุทธรูปหรือว่ารูปปั้นต่างๆที่คนสักการะบูชานะครับรูปปั้นนั้นมันก็จะถูกทำลายไปนะครับก็จะถือเลยว่ารูปปั้นไหนที่พระเอกมีฤทธานุภาพที่เหนือกว่านะครับรูปปั้นนั้นก็จะถูกทำลายไปนั่นเองพระเอกในตอนนั้นเองก็เลยแบบว่าแวะกราบไหว้รูปปั้นนี้ไปนะครับจึงทำให้รูปปั้นนี้ก็เรียกได้เลยว่าพังทลายไปเลยทีเดียวนะครับแม้แต่ผู้คนเห็นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากรูปปั้นพวกนี้เป็นรูปปั้นที่แข็งแกร่งถึงแม้ว่าจะเป็นรูปปั้นก็ตามนะครับแต่คนธรรมดาหรือว่าผู้ฝึกยุทธธรรมดาไม่สามารถที่จะทำลายมันได้เลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพระเอกนั้นใช้เทคนิคอะไรเพียงแค่กราบไหว้รูปปั้นนั้นรูปปั้นนั้นก็ถูกทำลายไปแม้แต่กระทั่งทางด้านของพี่สาวลีฮาวาเมยรวมถึงผู้ติดตามของเธอนะครับพวกเขาในตอนนี้ก็ต่างพากันสงสัยก็พาพระเอกมุ่งเดินทางไปยังรูปปั้นอื่นๆในตัวเมืองแห่งนี้ว่าพระเอกจะสามารถที่จะทำลายมันได้หรือเปล่านะครับโดยก็จะพาพระเอกมาถึงกลางตัวเมืองนะครับจะเป็นสถานที่ที่รูปปั้นเทพเจ้านั้นตั้งเอาไว้ให้ผู้คนกราบไหว้สักการะบูชาแม้แต่พวกเธอในตอนนี้พยายามที่จะทำลายมันก็ไม่สามารถทำลายได้นะครับเพราะว่ามันแข็งแรงจนเกินไปแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาคิดว่าพระเอกจะไม่สามารถที่จะทำลายมันได้ในตอนนั้นพวกเขานั้นก็คิดผิดนะครับพระเอกเพียงแค่ก้มหัวกราบไหว้รูปปั้นนี้ก็ทำให้รูปปั้นในเมืองนี้ก็เรียกได้เลยว่าพังทลายกันไปหมดเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้พวกเขาเองก็ตามกันต้องตกใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ร่างกายที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบไหนทำไมแม้แต่เทพเจ้าเหล่าทวยเทพก็ถึงกับต้องยอมซีโรราบกันไปเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายแล้วก่อนที่พวกเขานั้นจะได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้พี่สาวลีฮาวาเมยก็ได้พาพระเอกเข้ามาที่ห้องพักของเธอนะครับเพื่อที่จะให้พระเอกช่วยเหลือเธอในการกระจัดพิษไอเย็นในร่างกายนะครับเพราะมีเพียงแค่คนเดียวที่สามารถช่วยเหลือเธอได้ในตอนนี้จะเป็นทางด้านของพระเอกของเรานั่นเองนะครับแต่ทางด้านของพี่สาวลีฮาวาเมยก็ได้เอาเคล็ดลับวิชาชิ้นหนึ่งให้กับพระเอกไปมันก็จะเป็นเคล็ดลับวิชาปานเทพก็สืบทอดมายังรุ่นสู่รุ่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถฝึกปลือมันได้นะครับเพราะมันเป็นวิชาปราณเทพมนุษย์ปกติหรือผู้ฝึกตนธรรมดาไม่สามารถที่จะฝึกฝนมันได้แม้แต่กระทั่งตัวเธอในตอนนี้นะครับเธอก็เลยส่งมอบเคล็ดลับวิชานี้ให้กับพระเอกไปเผื่อว่าพระเอกจะสามารถฝึกฝนได้นั่นเองนะครับในนั้นเองพระเอกก็ได้ทำการเริ่มฝึกฝนไปเหมือนกัน จนผ่านระยะเวลาร่วงเลยไปจนถึงเช้าวันใหม่นะครับพวกเขาในตอนนี้ก็ถือได้เลยว่าจะต้องรีบมุ่งเดินทางออกไปจากเมืองแห่งนี้แล้วทางด้านของพี่สาวลี่ฮาวาเมยตัวเธอนั้นก็มีศัตรูมากมายนะครับที่อยากจะครอบครองคฤหาสน์ตระกูลลี่ของเธอนะคะในตอนนั้นเองก็เลยแบบว่ามีคนในตระกูลหรือว่าเหล่าขุนนางในตระกูลต่างๆนะครับพากันจับจ้องตามองเพื่อเล่นงานเธออยู่ในตอนนี้เธอนั้นก็คงจะต้องมุ่งเดินทางไปเมืองต่างๆเพื่อกำราบบุคคลคนนั้นให้ยอมฟังหรือว่ายอมศิโรราบต่อพวกเธอนั่นเองนะครับก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางกันต่อไปแต่ก็ดูมาว่าในระหว่างทางเองนะครับมันก็จะไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดเพราะมันก็ยังมีกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มเหล่าขุนนางรวมถึงทหารชุดเกราะขาวในตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้ร่วมมือกันมาดักหน้ารถม้าของพี่สาวรีฮาวาไม่เอาไว้แต่ทว่ามันก็ยังมีพระเอกนะครับผมในการคอยปกป้องดูแลโดยตลอดนะครับผมซึ่งทางด้านของพระเอกที่ได้ร่ำเรียนวิชามาใหม่นะครับเป็นเคล็ดลับวิชาปานเทพที่ได้ร่ำเรียนมาก่อนหน้านี้หลังจากที่พี่สาวลีฮาวาเมยให้คัมภีร์มานะครับแต่สุดท้ายพระเอกก็สามารถฝึกฝนมันได้อยู่ดีแปลงร่างเป็นร่างกายขนาดใหญ่การเข้าโจมตีกลุ่มคนกลุ่มนี้ไปนะครับถึงแม้พวกเขานั้นจะร่วมมือกันในการเข้าโจมตีพระเอกก็ตามแต่สุดท้ายก็ถูกพระเอกโจมตีจนลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บกลับไปอยู่ดีนะครับคือคิดที่จะเข้ามาบุกโจมตีเพียงแค่ไหนนะครับพวกเขานั้นก็จะได้รับบาดเจ็บไปตามเดิมเนี้ยคือไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลยแต่สุดท้ายพวกเขานั้นก็ไม่ได้โจมตีต่อแต่อย่างใดในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางออกไปเพื่อวางแผนการใหม่ในการกำจัดพระเอกในภายหลังนะครับแม้แต่กระทั่งแม่ทัพลีเขานั้นก็ถึงกลับเข้ามาถามพระเอกเลยนะครับผมเพียงแค่วิชาระดับปานเทพนั้นเป็นวิชาที่ฝึกฝนยากมากๆมนุษย์ปกตินี้คือไม่สามารถฝึกฝนได้อยู่แล้วแต่พระเอกใช้ระยะเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นหรือเพียงแค่วันเดียวเลยนะครับผมสามารถฝึกฝนใช้เคล็ดลับวิชานี้ได้ถือได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะสมคำร่ำลือตามสิ่งที่พระเอกนั้นพูดออกมาจริงๆนะครับในตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปโดยสถานที่ที่พวกเขามุ่งเดินทางไปก็จะเป็นค่ายแสงแดงนะครับค่ายนี้ก็จะเป็นทางด้านของพี่สาวลี่ฮาวาเมยก็เคยมาก่อนอยู่แล้วนะครับผมโดยพวกเขาก็ยอมศิโรราบยอมจำนนต่อพี่สาวลี่ฮาวาเมยแล้วเรียบร้อยนะครับทางด้านของทหารองครักษ์ลี่เขาก็ได้เล่าให้กับพระเอกได้ฟังนะครับก่อนหน้านี้คนพวกนี้ก็เคยเป็นกลุ่มโจรมาก่อนนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่สาวลี่ฮาวาเมยพวกเขานั้นก็ได้ยอมจำนนกลายเป็นคนดียอมเชื่อฟังพี่สาวลี่ฮาวาเมยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับโดยพวกเขาก็ได้ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้ในการพักแรมอยู่ยังสถานแห่งนี้โดยก็ไม่ได้มีกำหนดการนะครับจนกว่าพวกเขานั้นจะสามารถที่จะหาสถานที่ในการมุ่งเดินทางกันต่อไปได้ แต่เมื่อตกดึกในคืนนั้นเองนะครับพระเอกก็ได้มาอยู่กับทหารองครักษ์ลี่นะครับเพื่อถามเขานั้นว่าทำไมถึงยอมจงรักภักดีต่อพี่สาวลี่ฮวาเมยแบบนี้โดยเขาก็ได้บอกไปนะครับในตอนที่เขานั้นลำบากพี่สาวลี่ฮวาเมยเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขามาโดยตลอดจนท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้อยู่สุขสบายเช่นนี้นะครับจะเป็นบุญคุณอันใหญ่โตต่อเขาเนี่ยครับเขาก็เลยไม่ได้คิดที่จะก่อกบฏยอมเชื่อฟังคำสั่งของพี่สาวลี่ฮวาเมยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าพระเอกก็สามารถสัมผัสได้ถึงบางอย่างนะครับผมทหารที่อยู่หน้าประตูแห่งนี้เหมือนกับว่าเป็นคนที่เขานั้นเคยเห็นมาก่อนนะครับจะเป็นกลุ่มทหารชุดเกราะก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับพวกเขาก็จะเป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มทหารรับจ้างหรือว่าค่ายแสงแดงแห่งนี้ด้านของทหารองครักษ์ลีที่เห็นแบบนี้แล้วนะครับเขานั้นก็ต้องรีบนำเอาข่าวนี้ไปรายงานให้กับพี่สาวรีฮวาไม่ได้รับรู้เหมือนกันเพื่อที่พวกเขานั้นจะมีแผนในการออกไปจากสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งพอได้รับรู้ข่าวนะครับผู้ติดตามของพี่สาวลี่ฮวาเมยพี่สาวนักดาบสุดสวยนะครับเขานั้นก็ได้มาหาพระเอกบอกแผนการเกี่ยวกับที่พวกเขานั้นจะต้องทำนะครับผมซึ่งก็จะเป็นพระเอกเป็นตัวหลักนะครับผมในการหลอกล่อคนพวกนั้นและก็ปั่นป่วนให้พวกนี้นั้นดึงความสนใจออกไปจากพวกเขานะครับพวกเขาก็จะใช้โอกาสนี้ในการหลบหนีออกไปหลังจากตกดึกในคืนนั้นพระเอกก็ได้เริ่มแผนการเลยนะครับผมโดยพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางไปที่ค่ายด้านในของทหารค่ายแสงแดงแห่งนี้นะครับผมซึ่งพระเอกก็ได้ไปเจอไก่ยักษ์ตนหนึ่งนะครับผมพวกมันก็ได้ถูกกักขังเอาไว้โดยกลุ่มทหารกลุ่มนี้นะครับทางด้านของพระเอกก็คิดแผนการออกนะครับผมไก่ตัวนี้ก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆมีจิตวิญญาณคล้ายๆกับมนุษย์นะครับผมพวกมันมีความแค้นเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าปล่อยออกมาได้แล้วล่ะก็มันคงจะต้องทำลายค่ายแห่งนี้เละเทะราบคาบแน่ๆเลยฮะในตอนนั้นเองพระเอกก็พยายามจะหาโอกาสในการปลดปล่อยมันออกมาเหมือนกันซึ่งทางด้านของกลุ่มทหารพวกนี้ถึงแม้ว่าจะพยายามควบคุมมันมันก็ไม่หยุดร้องนะครับเพียงแค่มันได้ปลดปล่อยเสียงออกมาก็เรียกได้เลยว่าทำให้พวกเขาแทบที่จะไม่สามารถฟังมันได้เลยนะครับก็เลยมีแบบว่าชายหนุ่มร่างยักษ์คนหนึ่งมาที่นี่เพื่อกำราบมันโดยพวกเขาก็ได้เปิดกรงขังออกก่อนที่ชายหนุ่มร่างยักษ์นี้ก็จะได้แปลงกายเป็นร่างขนาดใหญ่เพื่อทำการเข้าโจมตีมันไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็เลยได้ใช้โอกาสนี้นะครับทำการโยนหินเข้าใส่ชายหนุ่มร่างยักษ์ผู้นี้เพียงแค่ถูกพระเอกโยนหินใส่นี่ก็คือเรียบได้เลยว่าสลบไปเลยนี่ทีเดียวนะครับผมทำให้ทางด้านของไก่ยักษ์ตัวนี้ก็เปิดโอกาสให้มันนั้นได้หลบหนีออกมาตัวมันก็ได้มุ่งเดินทางพ่นไฟเผาแบบว่าเผาค่ายแห่งนี้ทิ้งวอดวายกันเลยนะครับให้พวกเขาก็ต้องรีบส่งเหล่าทหารของพวกเขาออกมาเพื่อควบคุมหยุดไก่ยักษ์ตัวนี้เอาไว้นะครับทางด้านของหัวหน้าใหญ่ของพวกเขานะครับหรือว่าเจ้าแห่งค่ายแสงแดงแห่งนี้ เขานั้นที่กำลังวางแผนกับกลุ่มทหารเกาะขาวนะครับในการจัดการกับพี่สาวลีฮาวาเมยในตอนนี้ก็ต้องดึงความสนใจมาหาไก่ยักษ์ก่อนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วแล้วก็ค่ายของพวกเขานั้นก็คงจะต้องถูกเผาเละเทะแน่ๆนะครับจึงทำให้ทางด้านของแผนการที่พระเอกนั้นได้สำเร็จแล้วนะครับพระเอกก็เลยได้พากลุ่มพี่สาวลีฮาวาเมยนั้นรีบออกไปจากสถานที่นี้เพื่อที่พวกเขานั้นจะออกไปจากค่ายแสงแดงมุ่งไปยังเมืองต่อไปนะครับการที่พวกเขานั้นจะออกไปได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับเพราะทางด้านนอกของค่ายแสงแดงมันก็ยังมีกลุ่มทหารชุดเกราะขาวนะครับได้คอยคุ้มกันอีกด้วยแถมมันก็ยังมีนายพลของพวกเขามาคอยดูแลกลุ่มทหารของพวกเขาในตอนนี้เป็นผลที่ทำให้พวกเขานั้นถ้าเกิดว่ามุ่งเดินทางเข้าไปตรงๆเกรงว่าคงจะต้องได้เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ก็เป็นได้เหล่าทหารของกลุ่มทหารเกาะขาวนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับเกรงว่ายากที่จะสามารถเอาชนะได้เหมือนกันแต่ว่าพระเอกนั้นก็มีแผนอยู่แล้วนะครับพระเอกมุ่งเดินทางกลับมาหาไก่ยักษ์นะครับผมเพื่อที่จะให้ไก่ยักษ์ตัวนี้ดึงความสนใจช่วยเหลือพวกเขาในการหลบหนีออกไปนะครับทางด้านของกลุ่มทหารกลุ่มนี้หรือว่ากลุ่มขุนนางจากตระกูลลี่รวมถึงทหารชุดเกราะขาวนะครับหลังจากที่พวกเขาได้เจอพระเอกแล้วในตอนนี้ก็พยายามร่วมมือกันในการเข้าโจมตีพระเอกแต่สุดท้ายไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้อยู่ดีในตอนนั้นเองก็จะมีไก่ยักษ์นะครับทำการเข้าโจมตีพวกเขาไปพระเอกก็บอกให้ไก่ยักษ์ตามเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าอยากตามไปด้วยก่อนที่พระเอกจะได้วิ่งออกไปจากสถานที่นี้โดยก็ได้นำเอาธงยักษ์นะครับผมเป็นธงประจำค่ายของค่ายแสงแดงมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่นี้เหมือนกันโดยพระเอกก็ได้นำเอาธงยักษ์นี้มานะครับผมแปลงร่างเป็นร่างตัวขนาดใหญ่ของเขาและก็ได้โยนธงนี้ไปปักไว้บนภูเขานะครับเพื่อที่จะใช้เส้นทางนี้ในการกระโดดหลบหนีออกไปนะฮะขึ้นไปบนภูเขาสูงเพื่อหลบหนีกลุ่มทหารแสงแดงนั่นเองนะครับจึงทำให้ทางด้านของพระเอกก็ได้พาแบบพี่สาวดีมาเมยรวมถึงรถม้าเราผู้ติดตามของเขาทุกคนกระโดดขึ้นไปบนภูเขาแห่งนี้นะครับเรียกกันเลยว่าพระเอกกระโดดลอยขึ้นไปนะฮะจนสามารถหลบหนีได้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามที่จะไล่ล่าตามพระเอกนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกพระเอกสกัดเอาไว้ไม่สามารถตามพระเอกได้อยู่ดีแต่มันก็ยังมีกองกำลังอีกกองหนึ่งของพวกเขาที่คอยดักพระเอกเอาไว้อยู่แล้วในตอนนี้ก็ได้สั่งให้ไล่ล่าตามจับตัวกลุ่มพระเอกให้จงได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่พระเอกพากลุ่มรถม้าของพี่สาวลีฮาวาเมยสามารถหนีออกจากกลุ่มทหารชุดเกราะไปได้ในตอนนี้พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปนะครับผมซึ่งสถานที่ที่พวกเขานั้นจะมุ่งเดินทางไปนั้นมันก็จะเป็นเมืองฝั่งโจนะครับเพื่อไปหากองกำลังเสริมของพวกเขาในการจัดการกับพวกกบฏในครั้งนี้นะครับทางด้านของพระเอกเองรวมถึงพี่สาวลีฮาวาเมยทั้งสองในตอนนี้ก็ได้ขับเข้ามาที่รถม้าอีกครั้งนะครับเพราะในตอนนี้พี่สาวลีฮาวาเมยก็อยากจะรับรู้ถึงความสามารถของพระเอกเหมือนกันว่าพลังของพระเอกนั้นจะสามารถขจัดสิ่งชั่วร้ายหรือว่าพิษไอเย็นที่อยู่ในร่างกายของเธอได้หรือเปล่า เธอก็เลยได้นำเอาหินคริสตัลในการช่วยดูดซับเสริมความแข็งแกร่งมาให้กับพระเอกนะครับโดยการจะใช้พลังอาเย็นของเธอให้พระเอกดูดซับเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปด้วยเหมือนกันในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้เริ่มทำพิธีเลยนะครับผมตัวเขาก็ทำการหลอมรวมพลังของเขาไปพร้อมๆกับพี่สาวลีฮาวาเมยที่ได้ปลดปล่อยพลังอาเย็นของเธอนั้นออกมานะครับซึ่งมันก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆพระเอกสามารถใช้พลังอาเย็นในร่างกายของพี่สาวลีฮาวาเมยในการดูดซับเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองได้ทางด้านพลังอาเย็นในร่างกายของพี่สาวฮาวาเมยกำลังที่จะลดลงไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเป็นผลที่ทำให้ในตอนนี้พระเอกก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จนะครับตัวเขาสามารถเลื่อนระดับพลังมาอยู่ขั้นหลอมรวมพลังระดับที่สามแล้วเรียบร้อยเลื่อนขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วในตอนนี้ก่อนที่พระเอกก็จะได้ออกไปจากรถมานะครับไปอยู่บนหลังรถมาเพื่อให้สาวๆอยู่ในรถมาก็ให้พวกเขานั้นพูดคุยเป็นส่วนตัวกันไปในโดยที่พระเอกนั้นเป็นผู้ชายนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะพูดคุยอะไรกับเขาได้ก็ทำได้เพียงแค่ออกมาอยู่ข้างนอกเท่านั้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของไก่ยักษ์นะฮะในตอนนี้ตัวมันก็สามารถที่จะแปลงกลายเป็นร่างไก่ตัวเล็กๆได้นะครับในตอนนี้มันก็ได้กลับมาบอกมารายงานต่อพระเอกในเรื่องราวที่มันได้ไปพบเจอมาซึ่งสิ่งที่มันได้ไปเจอมาก็จะเป็นพวกกลุ่มทหารชุดเกราะขาวนะครับพวกนั้นนั้นสามารถที่จะตามไล่ล่าพวกเขามาจนถึงแล้วแถมก็ยังมีหัวหน้าของกลุ่มชุดเกราะขาวมาอีกด้วยแต่ตอนนั้นเองพระเอกเห็นก็ไม่ได้เกรงกลัวอยู่แล้วนะครับตัวเขานั้นก็ยังมีความมั่นใจว่าจะสามารถขับไล่พวกนั้นไปได้พระเอกก็เลยได้พุ่งเข้าไปดักหน้ากลุ่มทหารชุดเกราะขาวพวกนั้นเอาไว้แถมก็ยังแปลงร่างเป็นร่างกายขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับปลดปล่อยพลังออร่าพลังของเขาออกมาทำการหยุดพวกนี้เอาไว้เหมือนกันทางด้านของหัวหน้ากลุ่มชุดเกราะขาวเขานั้นก็ไม่เกรงกลัวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความสามารถอายุของพระเอกนั้นเป็นเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นเขาเลยก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อพระเอกแต่อย่างใดในตอนนี้ก็พยายามพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีพระเอกนะครับแต่ถึงแม้เขาจะพยายามเข้าโจมตีพระเอกไปก็ตามไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้อยู่ดีก่อนที่พระเอกจะได้นำเอาปลดปล่อยพลังรอมรวมพลังขั้นที่สามของเขามันก็จะเป็นคล้ายๆกับเสาหินสามต้นนะครับแต่พระเอกก็ต่างไปจากคนอื่นคือเขานั้นสามารถที่จะควบคุมเสาหินพลังภาพลวงตานั้นได้คนอื่นนี้ไม่สามารถทำได้นะครับผมก่อนที่พระเอกจะนำเอาเสาหินพวกนั้นทำการเข้าโจมตีกลุ่มทหารชุดเกราะพวกนั้นไปเป็นผลที่ทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วอยากที่จะสามารถเอาชนะได้จริงๆนะครับในตอนนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามเข้าโจมตีพระเอกไปไม่เป็นผลต่อพระเอกอยู่ดีก่อนที่พระเอกจะได้ซัดสวนกลับไปเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นนะครับแม้แต่ทั้งหัวหน้ากลุ่มทหารชุดเกราะขาวก็ถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปแบบเต็มๆทางด้านของกลุ่มลูกน้องของพวกเขาเห็นแบบนี้นะครับก็ไม่มีใครกล้าคิดที่จะต่อสู้กับพระเอกต่อไป สุดท้ายแล้วก็ต้องรีบเพ่นหนีเพื่อเอาชีวิตรอดไปเหมือนกัน ทางด้านของหัวหน้ากลุ่มชุดเกราะขาวในตอนนี้ เขานั้นก็ยังไม่ได้มีความยอมแพ้พระเอกแต่อย่างใดนะครับ ก็ได้ถามกับเหล่าขุนนางของตระกูลลี่เก่าๆว่าพวกนั้นกำลังที่จะมุ่งเดินทางไปที่ไหนต่อ ตัวเขาเองก็ได้พูดบอกกับหัวหน้ากลุ่มชุดขาวไปว่า ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในเส้นทางที่พวกนี้กำลังจะไป เกรงว่ามันก็ยังห่างไกลกับคฤหาสน์ของตระกูลลี ในตอนนี้ก็คงจะต้องมุ่งเดินทางไปที่เมืองฝั่งโจ ไปขอกำลังเสริมอยู่ยังสถานที่นั้นเหมือนกันในพวกเขาในตอนนี้ก็ไม่คิดปล่อยไปอยู่แล้วนะครับ ก็มุ่งเดินทางตามไปเหมือนกัน ทางด้านของพระเอกรวมถึงกลุ่มของพี่สาวลี่ฮวาเมย พวกเขาในตอนนี้มุ่งเดินทางมาที่คฤหาสน์ของตระกูลลี่ที่เมืองฟางโจวแล้วนะครับผม เพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือในการจัดการกับเหล่ากบฏพวกนั้นกงซื่ออย่างเลยครับ เขาก็ได้สั่งให้นักโสจากตระกูลลี่อีกหนึ่งคน ให้ไปจับกวกกงซื่ออย่างมาให้จงได้ เพื่อที่จะถามข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้น ว่าเขานั้นคิดก่อกบฏทำไม และถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่ยอมก็สามารถที่จะจัดการฆ่าทิ้งได้เลยนะครับ ก่อนที่คนของเขาก็จะได้รับคำสั่งนี้ มุ่งเดินทางเพื่อไปจับตัวเกาเสยางมาเหมือนกัน ทางด้านของพระเอกในตอนนี้ก็ได้มาหานกตัวน้อยนะครับผม ซึ่งพระเอกก็ได้นำเอาคัมภีร์สมบัติมาหลอกล่อมัน ถึงจะสามารถที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับมันได้ ทางด้านของตัวมันเองก็อยากได้เหมือนกันนะครับ แต่พระเอกก็ทำเป็นหลอกล่อมัน ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากได้จริงๆ เจ้าก็ต่อสู้กับข้า ถ้าเกิดว่าเจ้าเอาชนะข้าได้ ข้าก็จะให้สมบัตินี้เจ้าไป ซึ่งตัวมันก็ได้กลายร่างเป็นร่างขนาดใหญ่ พยายามเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้เนี่ย พระเอกซัดทีเดียวเนี่ยมันก็ถึงกับลอยกระเด็นออกไป ก็ไปหาพี่สาวลี่ฮวาเมยออดออนพี่สาวลี่ฮวาเมยเพื่อให้ไม่ให้พระเอกนั้นสามารถจัดการกับตัวมันได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันมาอยู่ข้างกายกับพี่สาวลี่ฮวาเมยนี้ พระเอกก็ไม่กล้าโจมตีมันนั่นเองนะครับ มันก็เลยแบบว่าใช้พี่สาวลี่ฮวาเมยเป็นเกราะป้องกันให้พระเอกนั่นเอง ทางด้านของพระเอกก็ได้เอาแบบคัมภีร์สมบัติมาหลอกล่อมันนะครับ สุดท้ายมันก็ต้องยอมกลับมาหาพระเอกเหมือนกัน แถมทางด้านของทัพโสดจากตระกูลลี่ เขานั้นก็สามารถที่จะจับตัวเก้าเสื้ออย่างมาได้แล้วเรียบร้อยนะครับ จะเป็นหัวหน้ากลุ่มภูเขาแสงแดงนั่นเอง เพื่อมาถามสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าปะทำไปเพื่ออะไรในตอนนั้นนะครับ เขานั้นที่มาถึงก็ได้กล่าวขอโทษในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้มีทางเลือกอื่น เพราะกลุ่มทหารชุดเกราะขาวพวกนั้น มีมุ่งเป้าหมายไม่ได้มุ่งเป้าหมายมาหาพี่สาวลี่ฮวาเมยแต่มุ่งเป้าหมายมาหาพระเอกนั่นเองนะครับเนื่องด้วยในด้านความสามารถของพระเอกไปเตะตาคนพวกนั้นนะครับผมทางด้านของจักรพรรดิของเมือง ก็เลยคิดที่อยากจะจัดการหรือว่ากำจัดพระเอก คนที่สามารถควบคุมเสาหินภาพลวงตาของพลังของตนเองได้นะฮะซึ่งคนที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นจักรพรรดิแถมคนคนนั้นก็ยังเป็นศิษย์พี่ของพระเอกอีกด้วย แม้แต่กระทั่งตัวพี่สาวลี่ฮวาเมยเองก็รู้สึกตกใจและก็สงสัยไปมากกว่าเดิมนะครับ แม้แต่พี่สาวของพระเอกเองไม่ถึงคิดที่จะกำจัดศิษย์น้องของตนเองไปแบบนี้ พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้น ทางด้านของเกาซือหยางที่แบบว่าไม่ได้ถูกเอาความจากพี่สาวลี่หวาเมยก็ได้ถูกปล่อยตัวออกไปนะครับ แต่ทางด้านของพระเอกรวมถึงนกยักษ์ไม่ยอมนะครับ ทั้งสองก็ได้มาดักหน้าเอาไว้ เพื่อที่จะทำการเข้าโจมตีสั่งสอนคนพวกนี้ไปนะฮะแต่ว่าใน อี พี นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับทุกคน อี พี คลาสคลิปหน้าเดี๋ยวจะรีบมาต่อให้ทุกคนได้ตัวเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดี